สบายดีทุกคนสบายดีเด้อมือวนนี้พกอลินดาเศร้าเล่าเนาะมือวนนี้ลินดาจะพาทุกคนไปอนะัปเดตเนาะกาแหงหลังจากที่ลายสดเด็กบุน,นั้นถามเข้ามาว่าเอา้ายังไงแล้วน้องลินดาได้ทําแล้วหรือยังเนาะเป็นตั้งใดเนานะลินดาครอบอกครอบใจทุกความเป็นห่วงเป็นใย,ยเด้อตอนนี้เนาะก็ถึงขั้นตอนการเหตุแล้วเด้อทุกคนนี่จะมาพามาเบืนะ้องเนาะตอนนี้ก็คือ อายเพื่อนหากระเทียมสามมื้อแต่ว่าได้หลายไปไกลแหงเนาะแล้วก็รู้สึกถึงความที่มันจะงามะนะเขจบ่รู้สึกได้ถึงความที่มันจะสวยะนะยังเห็นแล้วแมนบ่ทุกคนอเดี๋รลินดาจะมาบอกก่อนว่าราคาเนาะปูนที่ไทยกับปูนที่ลาวเนาะมันจะไล่เลี่ยก,กันบ่เออสามหกสิ สามหกประมาณสองพันกว่าเดี๋ยวอันนี้ก็คือคิดไลน์ไว้ก่อนก็นที่จะพาไปเบื้องเนอกยานวันมาเบื้องแล้วจะบ่งหูไลนี่ปูนเนาะปูนเสือแล้วก็ปูนเก่า,ป,กาปูนเก่านี้ทึกอยู่ประมาณอันเปล่าละร้อยไปบาทร้อยห้าสิบบาทนี่แหละ ประมาณนั้นประมาณ150บาท140บาทร้อยส่าวๆเนาะอันนี้ปูนเสือปูมเสือ,อน,นี่หนึ่งต้นถึกยุน่1ล้านแแสนกรีบ3,68หบแปอกพันหนึ่งถึกยุห6แสนก็น่าจะเป็น2,000ัปลาย2,000ปลายนี่นี่เลยปูนอันนี้ก็คือตุกเก้าที่สร้างเก้าอันนั้นเนาะแต่ว่าหากา็ให้ไอ้เพื่อนอัน เดี๋ยวให้อายเพิ่นเคลียเคลียเอาไปใส่เนาะใสไ,ได้เท่าไหร่ก็ใสไ,ไม่ได้เท่าไหรกับบเป็นอย่างเนาะจ้ามันนี่มาเบิ้งกันดีกว่านี่ตอนนี้เริ่มติดแล้วพี่น้องนี่อันนี้ก็คือสามมือคันเอินกับประมาณครบสองมือนี่แหละแต่ว่าได้หลายแห่งพี่น้อง นี่อันนี้ลดสายลดสองพันบาทสายรดละสองพันบาทอืมจะพามาเบึงตอนนี้ก็คืบหน้าคืบหน้าคืบตลาดกันไปเดี๋ยจะพามาเบึงทางน้าว่าจะเป็นจังใดเนาะอันนี้ก็คือสร้างมาแล้วถึกอยู่ประมาณอ่า สองพันเท่าไหร่ก็ะสองพันสามร้อยแล้วที่ลินดาสร้างมาอยุลาจะสายเป็นอีกแบบนี้นี่เตือนทางมายัางไม่ได้มาเบื้องสำเนงว่าไอายเพื่อนเห็ดเชื่อใดเลยที่ทางหน้าอันนี้เพื่อนพัดน,น้องพัดพัดพัดนินนนน้มมาไว้ <c ười> นี่อันนี้ลูกของแันบ้านเนาะแันในลินดาลินดาจะมีลูกนี่อันนี้คือแทงนาอันนี้คือลินดาหาก,ก่ย่างมาเบึ้งไยพี่นอ้องมือเน,นียนว้าวเนาะบอกได้เลยว่าวาวแหงนี่ กลางพ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนาะแล้วก็จะมาพาเบ่่องอันนั้นน,นี่จะพามาเบึ่งสางหน้าบ้านตัวน,นี้แล้วแล้วแล้วก็คิดฮอดตอนนี้คือคิดฮอดอันคูบาโมเมนต์ Moment อย่างไรคิดฮอดคูบาย้อนว่าอนะันตะกี้เห็นมีเพื่อนบ้านแต่ตอนนี้เรา บุยักษูกับโรคภัยนอกแล้วแล้ววะไปบวชอีกกั้วไปบวชให้มันมีศีลธรรมในหัวใจดีกว่าเนวะนี่ส่วนอันนั้นค่ะโอ้โเราจู้ตลอดสามมือละน้องพัดนี่พี่น้องคารินดานมีลูกก็สิป,ประมาณนี้แล้วถ้าเบิ้งเดือยไผ่หี่ติดตามเดือยทุกคน เดี๋ยวก็สีสร้างครอบครัวแล้วทาคููบ้าไปถ่ายในบวบ่ายแล้วแหละนี่พังน้องพัดนี่แล้วแล้ว,น,น,ลว,ลว,ลวนี่นะว้าวยายแห่งพี่น้องทางเข้ามาพอดีโนอลินดากจะเล่งเล่งเห็ดกําเพงพี่น้องแล้วก็จะเห็ดทางคอนกรีตเข้ามาให้มัน ฮือนซาแล้วก็คิดฮอดคูบาคิดฮอดคูบาน,นี่นะจะบ,บ,บอกว่าเพราะว่าอันเขาไม่ได้คิดฮอดทางสูซสาวเนาะคิดฮอดว่าอันเพิ่นสิมายูบอเนาะแม่เพิ่นสิมายูบออันนี้เพิ่นก็นยังไม่ได้ตัดสินใจถ้าว่าเพิ่นขายเนาะถ้าลินดามีเงินก็ซื้อซ <c oughs> ื้อโตมั้งก็น่าจะลานหนึ่งพุ่นไหนพี่น้องเบิ่งให้เบิ่ง ไอเบิ้งเนาะสิบสองสิบสองคูณสามสิบน่ะทางนั้น 12, 30, น, 12, นีสิบสองคูณสามสิบถ้าเมตหนึ่งสองพันกะมันก็เกือบล้านเลยเนาะอืมก็แพงอยู่เดอ้อโอ้เมนทึกถูกเอาไปสและเพื่อชื่อเลขเ้าบปได้เนาะเฟินด่ะข้ามไปไทยเลยไปถึกเลขอยู่ที่ฟังไทยอาจจะเป็น เรษฐีนีนาไม่คุต่อไปกรน,นีนี่นี่คือกำลังทำนี่ส่วนตู้น้องหาก,กันเจรย้ายมาที ให้อาเพื่อนมานอนนี่เนาะเพื่อนจะได้เป็นความเปลี่ยนส่วนตัวเพราะเพื่อนว่าสาวมือนี่แหละซาวมือก็สิแล้วสาวมือกระิแล้วพี่น้องไว้ฮะไหว่าเพื่อนเห็นน่ะอันนี้หากระมาสาวมือก่ายสร้างเก้าัร้อยเท่าหูแต่แก ถ้าเบื้องก้อนเนาะ้าเบื้องปตโตเ,เพราะว่าลินดากะซ้ใจ่ายแหงนะทึกทึกสร้างที่มาทำลายจิตใจแล้วเนาะพอทึท่คนดีแล้วเขาก็ยังไปจ่าจอยู่เอาบันนี้เพราะอย่างเพราะเขาเคยเจ็บไงจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือลินดานี่อันนี้กะให้อายบินมาโตให้ แต่น้ำยังบ่ออกเพราะว่าเรากำลังต่อ,อ,อยู่ต่อ,อ,อยู่พี่นอ้องตอนนี้กำลังมาเบิ้งความเรียบร้อยเบิ้งความเรียบร้อยของลัว เห็นพี่น้องถามเข้ามาหลายกันเลยอันพาเมาเบิรงฮะแหละว่าวจังใดแต่ว่าตอนนี้มันกะหูสึกว่ามันเริ่มงามขึ้นนะคนาซํา,น,า,านี้คนาซํา,น,า,านี้ก็ยังหูสึกว่าเริ่มแบบเริ่มสวยออราเริ่มจับนะเนาะ๋ยวจะพา คืนเป็นเบื้องมอเบื้องอาหารเนาะหลังจากเห็ดกำแพงแล้วมดเงินหลายน้องลินดากินอะไรน้องลินดากินอะไรจะพามาให้เบื้องนี่เลยกินเอียงละ่ะก็กินมาม่าตัวคนคนมันมดเงินอนะ่ะกินมามา่า ว้าวนี่เกือบจะวีนให้ค้างบ้านเลยเดีเนอค้างบ้านจุดใบไมอ้อ่ะสามมือแล้วยู่กระยู่บัวได้พี่น้องแบบมันโบน่าจะโบไหวกับจุดสามมือเหรียญเนาะถ้าว่าเกิดนั้นดินเน่ยก็น่าจะได้เป น่าจะได้เปราวให้อยู่เพราะว่ามันกับมลพิษท,ทางอากาศนะแนนยูจะจูดใบไม่้แต่ว่าเจ้าก็ต้องเลือกเนาะเลือกมุงเลือกงามอันนี้จะจูดอู้เขาสามสี่มือเหมือนกันลำบากลำบากคนที่อยู่ค้าง คลิปมือนี้ก็ถ่ายมือนี้ก็จะลงมือนี้เลยใดอีกจังน้อยเนี่ยหล่ะก็จะลงเลยให้ทุกคนได้เบิง้งแบบว่าสดสดฮอนฮอนเลยว่าเป็นจังได้เนาะติดตามสถานาการณ์ล่าสุดยังไม่ได้ไปหาเอบไ่ได้ไปทันไปห้อนหาน้องอลิสาเลยช่วงนี้นะเอาซีวิตตัวเองก่อนยังบม่ทันได้เฮ่ะแบบว่า ไปหาภัยเลยช่วงนี้อ่ะชีวิตตัวเองให้รอดช่วงนี้ต้องทำงานเนาะคันว่าซีดุดเนาะกากางุดไปหากันก้อนถ้าว่ากำแพยงยังซีดุดแล้วอะ่ะ ตั้งแต่บ้บานนำท่วมก็ยังบ่ได้ไปเบึ้งปานนี้เลยพี่น้องฟังถ่ายเป็นจังใดหนาวแล้วอ่ะช่วงนี้อยู่ลาวนี้อากาศยังบ่หนาวเนาะนี่น้องลินดากินเยอะไหมมาเบึ้งพี่น้องให้เบึง้งกินเยอะบบกินเยอะนะให้เบึง้งปอดน้องกินยาลินดากินเยอะหรือเปล่าไม่เยอะค่ะกินนิดเดียว ว้าวอ่าฮ่า嗯嗯อืม,อม,อมแซบ่บพี่น้องนี่กินมี่เบืองซวยกันอืมแซบ่บแซบ่บยูนีก่กัน อยู่ในเมืองกะก็กิ่นแบบนี้แหลนะน้องพี่น้องบ่ค่อยได้กิน่นอาหารป่าปู่ป่านาน้ำก็บ่ค่อยมีแล้วกับตุงูก็บ่ค่อยมีที่จะให้กิ่นเนาะรีนดากันเลยว่าว่าจะพาทุกคนเนาะเข้าป่าไใๆนี้แหละเพราะว่าช่วงนี้กะเริ่มที่จะแบบเมื่อยหแล้วก็การที่ยู่แบบนี้นะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบนโนจะมายู่ในเมืองดุนๆนั่นมัน คิดฮอดบ้านเนาะจะพาทุกคนเข้าป้าแบบว่าเข้าไปประมาณแบบสี่ห้ามือบ่มีสัญญงสัญญาณบ่มีไฟฟ้าพร้อมเนาะ <c oughs> กระทาทติดตามกันเดี๋ยวลินดักจะอัปเดตเป็นระยะระยะให้พี่น้องได้เบื้องทิการว่ายุราตอนนี้เนาะปิดจังไดเมืนอี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะแต่สิขอจุกคลิปกินมี่เพียงเท่าน,นี้เด้อภัยที่เบื้องใจดื่มก็ไลค์ก็เซอร์สขายเป็นกำลังใจให้เ้อเด้อบ,บาย